ครับสวัสดีครับวันนี้ได้องุ่นพันธุ์เคียวโฮ นะครับไม่ใช่เคียวอย่างอื่นนะเป็นองุ่นสีม่วง ลูกโตนะครับจากญี่ปุ่น นะได้ต้นพันธุ์มาวันนี้เราจะลงปลูก วันนี้วันอาทิตย์นะครับหลายๆวิธีว่าเขาบอกว่าปลูกในท่อเนี่ย มันจะควบคุมระบบ น้ำได้ดีกว่าควบคุมอาหารได้ดีกว่านะครับก็ลองดู นะครับลองดู หลายๆวิธีดูเป็นเคียวโฮครับ เป็นพันธุ์เคียวโฮ นะครับข้อควรระวังในการที่ได้ตอองุ่นมาใหม่ๆนะครับ เวลาตัดระวังรากนะครับระวังรากดีๆก็ถือว่าสำคัญถ้าเราตัดไปโดนรากแล้วก็อย่าให้ดินแตกนะครับพยายาม อย่าให้ดินแตก เพื่อถนอมราก นะก่อนที่เราจะลงปลูกนะครับ พอปลูกเสร็จ เราจะรัดต้นเนี่ยก็รอให้แตกกิ่งตาก่อนนะครับจะรัด กดลงธรรมดานะดินปลูกดินผสมก็ดูตามสมควร ครับเสร็จแล้วเราก็ต้องรักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับเวลารดน้ำอย่าให้โดนตานะครับตาไม่ใช่ยายนะตาต้นไม้นะตาต้นองุ่นนะครับตรงนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเขา ทำมาดีไหมนะติดหุ้มมาดีไหมไม่งั้นมันจะเน่านะครับเสร็จแล้วก็ค่อย สักสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะแตกตานะครับ ต่อไปเราก็เอาฟาง นะ ฟาง ก็ ไม่ใช่จบเกษตรมานะครับก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับแต่ก็ประสบผลสำเร็จมาพอสมควรนะครับ นะไม่ได้จบเกษตรนะครับจบช่างมานะครับ <laughs> จบช่างมานะแต่ว่าก็มีใจรักอยากจะลองดูนะครับลองแล้วก็ประสบผลสำเร็จบางส่วนอยู่ นะเราฟางคลุมไว้เพื่อกันไม่ให้ความชื้นมัน ระเหยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ให้เกิดความชุ่มชื้นกับตอนะครับสัก2 อาทิตย์นะครับตาก็จะแตกขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยดูเราค่อยใช้อุปกรณ์ <coughs> รัดตาอีกครั้งหนึ่งนะใช้อุปกรณ์ นะ ถ้ามันไม่ดีนะครับเราก็ค่อยใช้พลาสติกพัน ก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะไม่ยากนะครับก็ รดน้ำดูความชุ่มชื้นของมันนะครับแต่ข้อควรระวังอย่างที่ผมบอกนะครับอย่าให้ตามันโดนน้ำนะครับในสัปดาห์2 สัปดาห์นี้ก่อนที่เขาจะงอกนะครับก่อนที่เขาจะแตกใบขึ้นมาแล้วก็จะรัดพันขึ้นตามกิ่งลองดูนะครับปลูก <coughs> แบบท่อ แบบใส่ในท่อเขาบอกว่าการควบคุมทั้งอาหารทั้ง ความเจริญเติบโตจะได้ดีกว่าปลูกแบบกลางแจ้งนะครับหรือปลูกแบบเปิดนะครับนะก็ลองดูนะครับหลายๆวิธี ขอบคุณมากครับคอยติดตามความเจริญเติบโต ขององุ่นนะครับในคลิปต่อไปนะครับเคียวโฮ เคียวโฮ